สวัสดีค่ะพบกับซีนกันอีกแล้วนะคะ คือปกติพี่โบต้องมาถ่ายเล่นเกมด้วยใช่ไหมแต่ว่าวันนี้พี่โบตั้งแต่ที่ซีนลองเล่นนะคะ ก็ พี่โบไม่ไหวเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเกม ศัลยกรรมจมูกเสริมจมูกนั่นเองพี่โบไม่ไหวเลย ก็เลยไปทำการบ้านที่ไม่มีการบ้าน อะไรค่ะคนนี้ค่ะเชิญบ้านกันนะคะ อย่าเพิ่งหลับระวังยาสลับนะคะ ขั้นแรกก็เขาจะมีอุปกรณ์ให้เลือกนะคะ ขั้นแรกขอเลือกเป็น ที่ดึงอ่ะ ดึงให้แบบจมูกเป็นอย่างเงี้ย อันนี้แหละ แล้วก็กดอันนี้ ต่อมาก็กดมีด กรีด ไว้หวาดเสียว เปลี่ยนมุมกล้องก่อนได้ไหมแป๊บนึง ค่ะมาถ่ายมุมเดิมนะคะ โอเค ตัดแล้วก็นี่คืออะไรก็ไม่รู้ ทำให้เลื่อนค่ะ นี่อีกแล้ว โอ้ยกระดูก โอ้ยจะเป็นลมแล้วเนี่ย คือความจริงไม่ได้อยากเล่นเกมนี้เลย แต่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร อันนี้คือใช้มือเนี่ย ใช้มือจับ ไอ เราอยากจะเป็นลม
หัวเข็ม หัวเทียมเข็ม เอ ที เค มีแท้กับเทียมด้วยเหรอ
น่ากลัวมากอ่ะ
อ๋อเหรอเอาแท้แท้
เอ้ย กระดูก
ไหนมาดูสั่ง
เมานะ อันนี้คือเขาจะจับเวลานะคะ ตรงไอแผงเขียวๆ แล้วก็ขึ้นสีแดง แล้วก็กดผิดอีกรอบนึงก็คือจะตายเลย
อ๋อคือถ้าแท้มันจะเป็นของ
ถ้ายังไม่รอดนะ ใครที่ให้ซีนทำน่าจะไม่รอดนะ <laughs> โอ้ยเสียวอ่ะ โอ้ย หลับตาคลิกเอาได้ไหม ต่อไป หรือว่านี้ดีหรือว่านี้ดี โอ๊ยผิดอ่ะ กดผิด อันนี้กัน ผิดอีกแล้ว ตายแล้วค่ะคุณไข้ตายบอกแล้วพาเมียจินไม่รอดนะคะ ก็สำหรับนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย